สวัสดีครับผมฮันเตอร์หรือช่องเบสซานิจาครับ คลิปนี้เรากลับมาในเกม Cookie Run ovenbreak นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมมีประกาศสำคัญจะมาบอกนะครับ อยู่ในท้ายคลิปนะครับผม อยู่ในท้ายคลิปจริงๆนะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะมารีวิว challenge ของคุกกี้รสทีรามิสุซึ่งมันหมดอีกไหมนะครับ แต่สำหรับคนที่ทำไม่ทันหรืออยากรู้เซตเนี่ย อยากรู้เซตแบบทำภารกิจโหมดธรรมดากับโหมดยากเนี่ยดูในคลิปนี้ได้เลยครับ เซตที่ผมใช้ก็ มีประมาณนี้ครับ ผมขอโหมดธรรมดานะครับเริ่มเลยดีกว่า อืม อืม อืมก็ที่ทำตัวนี้เป็นเวล89ก็พอได้นะครับ อันนี้ผมทำเป็นเต็มแล้วไงครับ ผมเลยอันนี้ มันเลยพออยู่ได้นานอยู่นะครับ อืม มา นี่โบนัสไทม์ อืม อืม เอาอีก อืมอืม มีเทพเลือด มีก่อน อืมอืม อ๋อตามตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากนะครับผม แต่สำหรับบางคนอาจคิดว่าเอ๊ะทำไมมันกระจอกหรืออะไรครับแต่มันแล้วแต่คนนะครับผม ทำลายสถิติตัวเองแล้วเนี่ย ดูดิถ้าคนสังเกตฉันทำลายไปแล้วนะครับ รอบสุดท้ายน่าจะใช้ทันอยู่นะครับ ใช้ทันไหมเนี่ยกลัวไม่ ใช้ไม่ทันแฮะ สถิติตัวเองนะครับผม ต่อไปโหมดยากใช้เซตเดิมแต่เวลเพิ่มขึ้นนะครับผมซึ่งถ้าใครดูคลิปแรกของ ตัวที่มันมี skin ใหม่ผมจำชื่อไม่ได้แต่มันเป็น คุกกี้รสดอกไม้เนี่ยจำไม่ได้ครับผมจำไม่ได้จริงขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าโหมดยากเนี่ยมันจะเพิ่มเลเวลคุกกี้กับเพชรเป็นเลเวล15นะครับผมซึ่งต้องอัพให้เต็มถ้าจะเลเวล15อย่างเงี้ยตัวอย่างเงี้ย ส่วนที่ว่า มันจะยากมันก็ยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เริ่มดีกว่าครับผม นี่ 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 อีก นี่ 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 208 นี่ นั่นแหละ ผม พลาดหลายจุดมากนะครับแต่ก็ ทำเพื่อคนดูนะครับ <laughs> บางทีอาจจะทำคลิปซ้ำก็ได้ ผมไม่ค่อยพูดนะครับตอนจะทำคลิปแบบเนี้ยเพราะว่ามันทำให้ผมเสียสมาธินะครับเพราะว่า ไม่ค่อยชอบไม่ค่อยพูดอยู่แล้วนะครับผม โอ้ยเกือบพลาด <laughs> นี่ต่อ โอ้ ได้479นะครับผมมา ส่วนเรื่องประกาศที่บอกต้นคลิปนะครับผม ซึ่งผมจะประกาศว่าเกม Hokka Impact หรือเกมดองก้า แล้วก็บอลดองก้าเนี่ยครับผมจะไม่ได้ทำคลิปนะครับผม ซึ่ง ผมก็เล่นอยู่ จริงๆก็เล่นอยู่นะครับ แต่ ผมเอาเกม Hokka เล่นใน PC นะครับผม เพราะว่าเล่นในโทรศัพท์แล้วมันจะแหลกๆเพราะว่าอัปเดตใหม่คือซี่ไฮยาฮอกไก part 2มันมานะครับผม ส่วนเกมดราก้อนบอลเนี่ยก็พยายามเล่นเล่นอยู่นะครับจนกว่าผมจะทำให้ผู้ชมดีขึ้นได้นะครับผม ส่วน ROV ก็ถ้าพูดถึง ROV ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แต่ จะพยายามทำคอนเทนต์ใหม่ให้ได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังคิดคอนเทนต์อะไรมันไม่ได้เลยครับ เอาล่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามในช่องเมสตานิจานด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปให้ทุกคนดูด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ